ซุปไก่นะคะ เนี่ยค่ะ พอต้ม ก็จะใส่ ไก่ท่อนบนนะคะ แล้วก็ใส่มันฝรั่งมะเขือเทศ นะคะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วตอนนี้ก็ใส่ ใบตั้งโอใบผักชีโรยหน้าค่ะ แล้วเดี๋ยวโรยพริกไทยหน่อยนะคะ
วันนี้ป้าน้องจะทำต้มซุป ไก่นะคะ เพราะว่าหลานเขาชอบกินพวกทอดๆป้าน้องจะเปลี่ยนแปลงเขามั่งค่ะ ให้เขากินหอมกินมะเขือเทศเขาไม่กิน ฉะนั้นป้าน้องจะมาต้มซุปไก่ ก็ใช้ปีกบนของไก่นะคะ ก็มาล้างน้ำเปล่าทิ้ง แล้วก็ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำทิ้ง แล้วก็ล้างน้ำส้ม ล้างน้ำทิ้งค่ะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปแช่ไว้ จะเล็มมันออกก็ได้นะคะกระหนัง ก็ไปแช่น้ำทิ้งไว้อย่างน้อย 20-30 นาทีค่ะ เพื่อให้น้ำข้างใน เนื้อและกระดูกเนี่ยมันพาสโมซิสออกมาเนี่ยน้ำซุปจะได้หวานนะคะ แล้วก็จะมีมันฝรั่ง จริงๆใช้หัวครึ่งก็พอ อันนี้ใช้2หัว หอมนะคะ หอมเนี่ยเวลาปอกมาแล้วเนี่ยอย่าหั่นค่ะ มันเก็บไม่ทน ก็ตัดแล้วลอกมาเป็นกาบ ที่เหลือเราก็จะเก็บได้นะคะ ไม่งั้นที่เหลือเราเก็บไม่ได้ ไม่ทนค่ะ เนี่ยเดี๋ยวก็มาหั่น แล้วก็มะเขือเทศค่ะ นี่ล้างน้ำ แล้วเดี๋ยว ล้าง ถ้าเผื่อไม่มี ล้างจืดก็ใช้เบกกิ้งโซดาค่ะ ล้างสัก2น้ำ แล้วก็ล้างน้ำ ใส่เบกกิ้งโซดาแช่ไว้ค่ะ ล้างสาร
นี่นะคะ ป้าน้องก็จะเอา โคนปีกไก่ที่ล้างไว้แล้วเนี่ย เอาน้ำ ป้าน้องจะใช้น้ำกรองนะคะ ไม่ใช้น้ำในก๊อกนะคะ เพราะมันมีคลอรีน เนี่ยค่ะ เราก็จะเอาโคนปีกไก่ที่ล้างไว้แล้วเนี่ย ลงแช่ ประมาณ 20 นาทีอย่างน้อย จะแช่ครึ่งชั่วโมงก็ได้เห็นไหมคะ ที่แรกน้ำมันจะใสๆ พอเราแช่เนี่ย น้ำในเนื้อกระดูกเนี่ย เขาก็จะพาสโมซิสออกมา หมายถึง ข้างนอกมีความ เจือจาง แต่ข้างในมีความเข้มข้น ความเข้มข้นเนี่ยมันก็จะกระจายออกมาข้างนอก แล้วเวลาเรา ทิ้งไว้อย่างน้อย 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้จะทำเฉพาะไก่กับหมูนะคะ ถ้าเป็นกระดูกวัวควายหรือกระดูกปลาเนี่ยต้องให้น้ำร้อนก่อนนะคะ เราใส่แล้วห้ามคน อันนั้นมันจะคาวค่ะ อันนี้เราก็ไม่ให้คนเหมือนกันค่ะ ตอนแรกเนี่ยถ้าเผื่อทำน้ำซุปเนี่ยช้อนฟองให้หมด แล้วก็ไม่คน ช้อนฟองให้หมด น้ำซุปจะได้ไม่ขุ่นเนี่ยค่ะ น้ำเขาจะออกมาแล้วเดี๋ยว ต้มไฟปานกลางนะคะ แล้วค่อยๆช้อนฟอง อย่าเพิ่งใส่อะไรนะคะ เพราะน้ำนี่เราก็ซาว เกลือกับน้ำส้ม แล้วค่ะ อย่าเพิ่งใส่เครื่องชูรสอะไร มันจะไปรัดเนื้อทำให้เนื้อเนี่ย คล้ายๆกระด้างค่ะ มันจะไม่นิ่มนวลเท่าที่ควร อันนี้คือหลักที่ป้าน้องเรียนมานะคะ ค่ะ หอมแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วไส้ที่เหลือก็จะเก็บได้นะคะ ถ้าเผื่อเราผ่าเนี่ยมันเก็บไม่ทนนะคะ อันนี้ก็จะเก็บไว้ได้ ประมาณสักไม่เกินอาทิตย์มั้งคะ ป้าน้องก็ใช้วิธีลอกเนี้ย ถ้าเผื่อผ่าเลยแล้วมันเก็บไม่ทนค่ะ นะคะ เครื่องปรุงนะคะ ตามธรรมดาก็จะมีน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาว พริกไทย วันนี้ป้าน้องจะใส่น้ำมันมะกอก แต่ใส่ตอนที่มันสุกแล้วนะคะ เพราะน้ำมันมะกอกเนี่ยเขาจะไม่ใช้กับ ไฟร้อนจัดค่ะ ที่ใส่นี่เพิ่มไขมันดีค่ะ เห็นไหมคะ จะกินทุกอย่าง ป้าน้องจะรู้ว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยให้อะไรมีคุณค่ายังไง แล้วก็ให้ประโยชน์ยังไงสรรพคุณยังไง แต่บางอย่างป้าน้องก็ ไม่สามารถบอกละเอียดได้ค่ะ เข้าไปดูใน Google นะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างพูดไป แล้วมันจะผิดกฎเขาค่ะ นี่ป้าน้องก็ไปเก็บขึ้นช่ายกับผักชีที่ต้นมานะคะป้าน้องปลูกไว้ ขึ้นช่ายเนี่ยกินเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ก่อนจะกินเนี่ยเราตัดส่วนบนเหลือส่วน ลากมาถึงข้างบนเนี่ยประมาณสัก2 นิ้ว แล้วก็ตัด ลากข้างล่างออก แล้วก็เอาไปชำได้ค่ะเนี่ยป้าน้องก็ชำ อันนี้จะใส่โรยหน้านะคะ เขาจะทำให้ มีสีสันแล้วก็ความหอมของขึ้นช่ายจะทำให้ หอมและอร่อยค่ะ โรยพริกไทยป่นเข้าไปหน่อยค่ะ นะคะ ก็ซดน้ำ เขาจะหวานค่ะ หวานธรรมชาตินะคะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ตอนนี้เคล็ดลับนี่ก็คือต้องแช่ไก่เนี่ยทิ้งไว้อย่างน้อยก็ 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้น้ำเขาค่อยๆออกมาค่ะ น้ำภายในเนื้อกระดูกออกมานะคะ เนี่ยจะหวานเด็กๆก็จะชอบค่ะป้าน้อง ก็ทานค่ะ แต่ไม่ค่อยทานบ่อย เพราะว่าน้อง ไม่ชอบกินไก่เท่าไหร่ค่ะ เขาค่อนข้างมัน อันนี้ป้าน้องใส่ น้ำมันมะกอกไปหน่อย เพิ่มไขมันดีนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ป้าน้องจะทำอะไรบางอย่างง่ายก็ง่ายค่ะ ยากก็ยาก แต่ถ้าเผื่อเราเตรียมเครื่องพร้อมอะไรพร้อม ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกค่ะนะคะ ลองทำกินดูนะคะ อร่อยมากค่ะ